สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี 66 เดินทางมาถึงคิวของชาวกันย์นะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยเลยค่ะ ไม่ fix ถ้าอยากดูเฉพาะเจาะจงก็ add ไลน์มาดูส่วนตัวกันได้นะคะ ยินดีนะคะ รอรักเก่าเนี่ยหมายถึงคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าคุณแค่ทะเลาะกัน แต่ยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย แนะนำให้ดูเป็นดวงทั่วไปนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ กองแรกเป็นตัวตนของคุณกันย์ค่ะ กองที่2ตัวตนแฟนเก่า แจ้งแฟนเก่านิดนึงเนาะ ถ้ามีโอกาสเข้ามาดูหน้าไพ่มันอาจจะสลับข้างกันได้ คุณปรับเอาเองได้เลยนะคะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะคะ 9 คทา คุณ2คนเนี่ยต่างคนต่างบอบช้ำทางจิตใจนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ด้วยกันทั้งคู่ เรียกได้ว่ารู้จักนิสัยใจคอ รู้จักวิธีการรับมือกันและกันได้อย่างดีค่ะ ถ้ามีโอกาสจะได้พูดคุยกัน เมย์มองว่าคราวนี้เนี่ยน่าจะอาศัยประสบการณ์เก่าๆเนาะ ในการที่จะตัดสินใจอะไรหรือว่าแก้ไขปัญหาได้นะคะ มองว่าคุณ2คนเนี่ยต่างคนต่างโตขึ้นนะคะสำหรับไพ่ใบนี้มันหมายถึงประสบการณ์นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไง คุณได้ราชินีถือดาบกลับหัวนะคะ คุณได้ Justice นะคะกลับหัวด้วย มีไพ่คิงถือเหรียญกลับหัว แล้วก็ The Sun ที่ขึ้นมากับหัว ต้องรอนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ คุณยังไม่ได้รับความยุติธรรม และคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากได้รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์นี้ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนนะคะ ว่าจะตัดคนรักเก่าออกไปแบบ 100% หรือเปล่านะคะ ยังมีความคิดเรื่องของการกลับไปอยู่นะ การจะกลับไปเริ่มใหม่ หรือว่าการที่จะ move on นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณอยากได้รับความยุติธรรม อยากได้รับคำขอโทษ คุณเคยมอบความรักให้กับคนรักเก่าด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็มั่นคงมากๆ แต่ว่ามันมีเหตุที่ทำให้คุณจะต้องเลิกไปนะคะ The Sun ยังกลับหัวแปลว่าต้องให้เวลานิดนึงนะคะมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่คุณจะสามารถได้รับความยุติธรรมหรือว่าสามารถที่จะ move on ได้นะคะ โดยที่ยังไม่ได้เคลียร์ปัญหาอะไรแบบนั้นอยู่ในช่วงที่ต้องทำใจแล้วก็ดูแลจิตใจตัวเองนิดนึงนะคะสำหรับชาวกันย์ ทีนี้มาดูแฟนเก่าบ้าง มี7คทานะคะ Hermit กลับหัว มี The Fool แล้วก็มี7ดาบนะคะ ขึ้นมากับหัว เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะช่วงนี้นะคะ 7 คทาก็หมายถึงคนที่ต้องใช้ความพยายามนะคะ ในแต่ละวันก็มีปัญหาเข้ามาเหมือนกันมีอุปสรรคเหมือนกัน แล้วก็อาจจะหมายถึงการต้องพยายามต่อสู้กับความคิดของตัวเองด้วย เพราะว่ามันมีพลังงานThe Fool ขึ้นมา ซึ่งแปลว่าเขายังคิดถึงการเริ่มต้นใหม่อยู่ อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แล้วก็มี Hermit ที่ขึ้นมากับหัวด้วย ใจหนึ่งนะคะ ก็อยากที่จะติดต่อนะคะ เพื่อพูดคุยนะคะกับคุณเหมือนกัน แต่ก็อาจจะยังต้องให้เวลานิดนึงนะคะสำหรับเขา แต่แนวโน้มมีสูงว่าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนนะคะ เจ็ดดาบกลับหัวแล้วแปลว่าถ้าเคยทำอะไรผิดต่อคุณ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ หรือว่ากำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่าง ที่ทำให้ต้องเลิกกันตรงนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานดีขึ้นนะ ไม่บอกเลยว่า ถ้าจะมีการกลับมาคุยกันเนี่ยจะเป็นแฟนเก่านะที่กลับมานะคะ ไม่ใช่ตัวคุณติดต่อไปก่อนแน่นอน คุณมีโอกาสได้รับคำขอโทษนะคะ แต่ต้องให้เวลาเนาะไพ่บทสรุปนะคะ2เหรียญกลับหัวนะคะ มี10ถ้วย มี Judgment แล้วก็มี Chariot กลับหัวไพ่ดีมาก ให้เวลานิดนึงนะ บอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการตัดสินใจนะคะ ก็คือน่าจะเป็นการตัดสินใจจากแฟนเก่าที่จะกลับมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขาอยากจะฟื้นฟูความสัมพันธ์นี้ใหม่กับคุณ Judgment ก็หมายถึงการให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าเคยทำผิดต่อคุณเนี่ย เขาก็จะหาอะไรมาชดเชยให้นะคะ แก้ตัวให้ แล้วก็Chariot กลับหัวก็แปลว่าช่องว่างที่เคยมีระหว่างคุณสองคน อุปสรรคปัญหาอะไรที่เคยมีเนี่ย มันจะถูกแก้ไขนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถกลับมาคบหากันได้ใหม่นะคะ ไพ่ดีมาก แต่เมย์บอกเลยว่ามันไม่ได้จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะ มันจะต้องให้เวลากันด้วยนะคะ ก็อย่างน้อยก็คือ 1-3 เดือนนี้นะคะ นับตั้งแต่ฟังคำทำนายนี้ไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะ พลังบวก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบพยายามที่จะทำให้เรา cheer up ขึ้นมานะ ดูแลจิตใจตัวเองอะนะคะ อย่างที่เมย์บอกแต่แรกอะนะ แล้วก็ให้เวลาให้ที่ว่างกันนะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดไพ่ต่อเลยนะคะ ไพ่ Oracle มีไพ่ใบหนึ่งที่อยากจะออกมา เดี๋ยวเมย์เก็บนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขา ปลิวมานะ เป็นไพ่ที่อยากจะให้เมย์ได้อ่านนะคะ ก็เปิดเพิ่มอีก2ใบ ค่ะ มันก็ make sense นะคะ Legion Factor เนี่ยมันหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันแต่เป็นคู่ลักษณะแบบคู่เวรคู่กรรมคู่ twin flame อะมันต้องมีอุปสรรคปัญหาก่อนถึงจะได้ลงเอยนะคะ เมื่ออุปสรรคตรงนี้ถูกแก้ไขได้เนี่ยมีโอกาสที่ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ Playfulness แล้วก็ Romantic Feeling ก็คือคนทั้งคู่ยังคิดถึงกันในแบบคนรักยังรักกันนะคะ แต่ว่ามีเหตุที่ทำให้ต้องแยกกันไปก่อนเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายนะคะกันด้วยการทำนายจากไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะคะ Angel Answer ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคำแนะนำแหละนะคะ Definitely no. It's up to you. Choose a new direction ชัดเจนค่ะ สารในจักรวาลเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่อยากให้คุณคิดลบนะคะ Definitely no ก็คือตัดความคิดที่เป็น toxic ความไม่สบายใจอะไรต่างๆ ความเจ็บช้ำน้ำใจ การอยากได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ยอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้น เดี๋ยวคุณได้รับแน่นอนนะคะ ให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่มันเป็นบวกดีกว่า Choose a new direction ปรับตั้งแต่ความคิดของเรานี่แหละนะ ให้เราคิดบวกนะคะ แล้วก็ it's up to you ก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณนี่แหละ ถ้าคิดบวกทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ ก็เก็บเอาคำแนะนำไปใช้นะ อย่าลืมว่าความคิดของเรานั้นมีตัวตนนะคะ เราคิดอะไรเป็นบวกเราก็จับต้องได้ ถ้าเราคิดเรื่องลบเราก็จับต้องความทุกข์นั้นได้เหมือนกันค่ะ ฉันใดฉันนั้นเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวกันย์แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้ามารับชม ถ้าดูกันถึงตรงนี้ก็แปลว่าชอบการทำนายของเมย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ rose quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ rose quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ
มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับ แก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็ มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ